สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีตุล ในเดือน เมษายนพ.ศ. 2568 เริ่มจากไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ The Tower ก็ดูหน้าสื่อหน้าขวาน หรือดูไม่ดี แต่จริงๆนะจะบอกว่า ไพ่ Tower เนี่ย มันก็คือการเปลี่ยนแปลง ใครที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็จะไม่ชอบไพ่ Tower นั่นเองนะครับผม จริงๆจะบอกว่าไพ่ Tower เนี่ยถ้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันคือการโละของเก่าทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นของใหม่ โละเปลี่ยนระบบอ่ะใช่คำนี้ถ้าทำนายดวงเมืองดวงโลก ก็คือทุบของเก่าทิ้งเปลี่ยนระบบเก่าทิ้งเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ สมัยก่อน มันก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้ในระบบการเมืองระบบโลกหรือระบบ อะไรต่างๆนะแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวจะหาว่าละลาบละล้วงหรือจับจ้วงอะไรอย่างนี้ผมจะไม่พูดนะ ที่มันเคยเกิดหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์จีนประวัติศาสตร์โลกมันเกิดอย่างนี้มาไม่รู้นับกี่ครั้งแล้วจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่คุณต้องหาโอกาสนี่ผมบอกเคล็ดลับสุดยอดเลยนะหาโอกาสจากมันให้ได้ ว่าทุกๆครั้งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหาโอกาสจากมันยังไง นะครับผมก็จะเห็นโอกาสเหมือนกับคนจีนตอนนั้น <laughs> ผมไม่อยากพูดนะ แต่คุณลองไปศึกษาประวัติศาสตร์เราเองก็แล้วกันเลยบอกว่าไพ่นี้คือถ้าเราเจอตรงเนี้ยเห็นไหม Tower ทำไมผมทายว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มันคือการเปลี่ยนระบบเพราะว่าไพ่นี้คือถล่มตึก และตึกตรงเนี้ย คือทุบตึกเดี๋ยวผมจะทายความหมายให้มันแยกไปอีกทายความหมายให้มันละเอียดลงไปกว่านี้นะ ที่บอกว่าตึกมันถูกสร้างขึ้นมาในที่ที่ไม่ควรจะสร้าง มันคือสร้างในหอคอยไงเหมือนคุณเอาตรงเนี้ย สร้างขึ้นมาแต่ว่านี่เป็นน้ำนะตรงนี้เป็นน้ำแต่คุณสร้างหอคอยขึ้นมากลางน้ำกลางน้ำเลยนะซึ่งมันไม่ควรสมควรจะสร้างอยู่แล้ว ว่าสร้างสูงเลี้ยวไปเรื่อยๆเลย อะไรจะเกิดขึ้นมันก็สูงไปอ่ะตรงมันสูงมากเลย มันก็ต้องหล่นลงมาสักวันมันก็ต้องถล่มลงมาสักวันเหมือนว่าคุณจะสร้างเจดีย์ที่มันแบบ ไม่สมส่วน แล้วมันสูงลิ่วเลยคุณจะสูงทัดเทียมฟ้าไปสู้กับพระเจ้าอย่างเงี้ย ใบนี้ก็คือหอคอยบาเบล คือสูงเทียมฟ้าจะไปทัดเทียมพระเจ้า ซึ่งไม่มีทางสู้กับพระเจ้าได้อยู่แล้วแหละไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม พอคุณ สร้างไปฟ้าก็ผ่าลงมาอาจจะเป็นพระเจ้าใช้ฟ้าผ่าลงมาก็ได้ หรือไม่ใช่พระเจ้า ก็อาจจะเป็น <laughs> มันผ่ามาเองเพราะว่าคุณสร้างผิดมาตราส่วนให้มันสูงเกินล่อฟ้ามันก็ฟ้าผ่าลงมาเพราะว่าปลายมงกุฎมันทำจากอะไร มงกุฎเหล็กครับ คิดดูเองว่ามงกุฎเนี่ยเขาต้องการสร้างเพื่ออะไรเราลองไปคิดดูเองก็แล้วกันแล้วมันก็ล้มล้างเปี้ยง จบ เปลี่ยนแปลงระบบนั่นเองนะครับผม เลยบอกว่าไพ่ใบนี้ มันไม่ค่อยดีอะใช้คำนี้ในเรื่องของการที่แบบว่ายังยึดติดยังอะไรบางอย่างที่มันแบบว่ายังสละไม่ได้ เลยบอกว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงนะผมใช้คำสั้นๆอย่างนี้ก็แล้วกันเลยบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คือถ้าเกิดใครที่ เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมทายแบบนี้นะว่าคือไพ่ใบนี้คือ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เลยคือไพ่ใบนี้คือ อดีตคือไอ้ไงอดีตสิคือพื้นดวงของราศีตุล แต่ไพ่ใบนี้ผมใช้คำนี้ยังไม่ความจริงที่ผมทำนายมามันไม่ค่อยเกี่ยวกับพื้นดวงเท่าไหร่หรอก มันจะมีส่วนน้อยมากที่เกี่ยวกับพื้นดวง แต่เรามาทำนายถึงดวงจรเนี่ยเกี่ยวข้องมากที่สุดเลย ใครเข้าใจคำว่าดวงจรก็ผมก็จะอธิบายนะ ว่าดวงจรก็คือดวงช่วงนี้โดยคร่าวๆ อดีตปัจจุบันอนาคตเราจะทำนายในไพ่2 3 4เราเริ่มทำนายเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะนี่กินเวลามา4 นาทีแล้ว เลยบอกว่าจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงการริเริ่มสร้างใหม่ ยังไงการสร้างใหม่ก็ต้องเกิดขึ้นไม่งั้นมนุษย์ก็จะจบปิดฉากหน้าประวัติศาสตร์มนุษย์เลยเลยบอกว่าไพ่ของราศีตุลราศีตุลจริงๆแล้วเป็นราศีกินบุญเก่า ราศีกินบุญเก่าคืออะไรเช่นราศีที่ รวย ลูกคุณหนูลูกคุณนาย ใส่เป็นราศี เขาเรียกว่าราศีตุล เรียกว่าราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่แบบ คล้ายๆเหมือนกับว่า ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนนะ มักจะเกิดมาบนกองเงินกองทองมีเหมือนคาบเช่นช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้แล้วบางคนถ้าไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดก็สร้างธุรกิจรวยเอง แต่ถามว่ามันก็รวยง่ายๆอ่ะคือ ถามว่าทำไมถึงรวยง่ายคนที่จะรวยง่ายผมบอกเคล็ดลับนะจะฟังหรือจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ คือมันเครดิต เครดิตเกิดจากอะไรราศีตุลราศีตุลผู้หญิงผู้ชายมักจะหน้าตาสวยหล่อมักจะหน้าตาสวยหล่อ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าพอคุณหน้าตาสวยหล่อคุณได้เปรียบแล้ว ก็คือคุณเป็นดาราไงดารามีชื่อเสียงและส่วนมากจะพอมีชื่อเสียงก็ขายชื่อเสียงขายแบบหน้าตา แล้วส่วนมากมักจะแสดงเก่งพอ อยู่หลังห้องครูเห็นแววครูก็จะให้ออกมาหน้าห้องแล้วก็มาเอาไหนลอง present ปราศรัยสิแล้วคุณก็พูดไม่กี่คำโอ้ยดังเลย คุณจะเป็นดาวเด่นของห้องแม้ว่าคุณไม่ต้องเป็นหัวหน้าห้องหรือคุณอาจจะเป็นหัวหน้าห้องเองก็ได้แต่หัวหน้าห้องผมใช้คำนี้ต้องเป็นราศีอื่น พวกราศีม่วงราศีเมษราศีมังกร อะไรพวกนี้จะเป็นราศีที่เป็นหัวหน้าห้องได้ดีหรือราศีสิงห์พวกนี้จะอยากเด่นอยากดังอยากแสดงอานุภาพ อะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบนี้ คือจะบอกว่าราศีตุลนะเป็นราศีที่บางทีนะคือเหมือนกับว่ามันคนน่ารักอ่ะคล้ายๆเหมือนกับว่าบางทีครูนะ อาจจะผลักไอ้ราศีเนี่ยไอ้ราศี ไม่รู้นะผมไม่พูดกล่าวราศีนะอันนี้อาจจะผลักราศีกรกฎไปบอกว่าเธอมันขี้เหนียวขี้งก เธอมันนิสัยไม่ดีก็ผลักออกไปแต่เธอน่ารักนะราศีตุลก็เอามากอดบางทีก็อาจจะจับแก้มหยิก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 เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยเธอต้องได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีได้เป็นถึงประธานาธิบดี ก็จะชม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 แล้วก็แบบโอ้บางทีอาจจะมีเรื่องแปลกนะคือบางทีนะคะแนนอาจจะได้เกรดที่ไม่ดีเท่าไหร่ครูปัดให้กลายเป็นเกรดสูงขึ้นมาทันทีถ้าเกิดคะแนนเกรดแย่มากจริงๆก็อาจจะให้ขึ้นมา มันอย่างน้อยก็ไม่ตก เขาจะได้รับอิทธิพลแบบนี้ก็คือเป็นคนโชคดีมาแต่เกิด มันจะไม่ได้ถ้าสมมติว่าคุณยังคิดว่าตัวเองโชคร้ายอยู่คุณเกิดราศีตุลคุณไม่โชคร้ายหรอก เพราะมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในที่นี้หนึ่งพ่อแม่รวย ถ้าไม่ได้พ่อแม่รวยก็ เขาเรียกว่า ได้ผู้ใหญ่รวยๆอุปถัมภ์ กรณีที่สุดคือผู้หญิงราศีตุลโชคดีโคตรๆ เพราะว่าจะได้ผู้ชายรวยหรือสามีรวยหรือลูกเสี่ยพวกคนที่เป็นเฒ่าแก่มาจีบ จนร่ำรวยในที่สุด ผู้หญิงจะเป็นแบบนี้เยอะ ครับผมถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ศรีภรรยาที่ดีที่เป็นนางฟ้าเป็นกุลสตรีเข้ามาในชีวิตคอยดูแลอะไรต่างๆให้หมด นั่นเองนี่คือลักษณะของราศีตุล มันโชคดีอ่ะมันเรียกว่าคนโชคดีถามว่าโชคดีมันมีเหตุมีผลไหมไม่ใช่ว่าดวงเกิดมาเป็นอย่างนี้คือจะบอกว่าคนที่ดวงเกิดมาแล้วอยู่ในวันเดือนปีเกิดแบบนี้ มันต้องมีของเก่าครับใช้คำว่าถ้าไม่มีของเก่าคุณไม่ได้เกิดมาแบบนี้หรอกเรียกว่าราศีตุลเกิดมามีของเก่ามาของเก่าคืออะไรเรื่องของบารมีหน้าตา อะไรต่างๆล้วนๆบารมีหน้าตาคืออะไรก็คือเกิดมาบางคนบอกว่าเกิดมามีลูกเป็นทรัพย์บางคนก็เกิดมามีลูกเป็นทรัพย์จริงๆหรือถ้าไม่ได้เกิดมามีลูกเป็นทรัพย์ก็เกิดมามีเขาเรียกว่าเสน่ห์เป็นทรัพย์เสน่ห์ต่างกับรูปนะบางคนรูปไม่สวยจูบไม่หอม แต่ว่าบางทีเขาเรียกว่า มันมีเสน่ห์ภายในพอเข้าใจไหมจริตจักร้านอย่างลิซ่าอย่างเงี้ยก็คือ ไม่อยากว่าลิซ่ารูปไม่สวยนะแต่ว่า เขามีเสน่ห์ข้างในลึกๆอะถ้าเราเปรียบเทียบคนสวยๆกว่าลิซ่ามีเยอะแยะ ใช่ป่ะล่ะ คุณลองคิดดูเองดิไม่ได้แบบบูลลี่นะแต่ว่าคนสวยๆกว่าลิซ่ามีเยอะแยะแต่ทำไม เขามีเสน่ห์ระดับโลก ใช้คำเนี้ย เลยบอกว่าราศีตุลเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อยู่ในที่สว่างอาชีพที่เหมาะราศีตุล ผมก็บอกว่าแปลกอีกเหมือนกัน มันเกี่ยวพันกันหมดพวกค้าขายของเก่าโรงรับจำนำ นักแสดงยูทูบเบอร์ ดารา รวมถึงดาว TikTok เน็ตไอดอล แล้วก็พวกที่เกี่ยวข้องกับ ค้าขายของมีค่า จิวเวลรี่นักออกแบบ แล้วก็พวกที่เกี่ยวข้องกับ ทำธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้หรือขายของแบรนด์เนมทุกชนิดพวกของมีค่าได้หมด แล้วก็รับช่วงต่อมาจากมรดก ช่วงต่อจากตระกูลพวกนี้ก็ได้ ช่างทองช่างเพชร พวกนี้ก็ได้ พวกนี้คืออาชีพทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับความโด่งดังความสวยงามหรือของที่มีประกาย นะประกายที่ผมก็พูดมาหมดแล้วอย่างเช่นคุณทำอาชีพเป็นเน็ตไอดอลพวกนี้ถามประกายตรงไหน ใช้กล้องมากล้องเวลาส่องมาที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมถ่ายออกมาเนี่ยแล้วก็พูดพูดพูดอย่างเงี้ยคนได้ยินเป็นเท่าไหร่อย่างน้อยคนก็ต้องได้ยินมากกว่า200อันนี้อาจจะให้เกณฑ์ต่ำไปนะสมมติว่าเอาทั้งหมดเลยนะที่ว่าได้ยิน ถ้าสมมติเป็นแบบเอาดังๆมากเลยนะเป็นล้านนี่คือลักษณะของราศีตุลว่าไม่แปลกใจเลยว่านอกจากจะได้สมมติถ้าหน้าตาดีด้วยก็คือทั้งรวยทั้งมีความสามารถแล้วก็ ทั้งมีคนชอบ เนี่ยคือไม่แปลกใจว่าราศีตุลทำไมถึงรวยเอาเราวัดว่าเคยมีผลโพลสถิติว่าทำราศีไหน ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกวัดมาเลยว่ามีราศีไหนมากที่สุดราศีตุลจากอะไรหนึ่งจากโชคโชคในที่นี้คือได้ผัวรวยได้เมียรวยสองก็คือ มักจะแบบว่ายังไงเกิดมาบนกองเงินกองทองอยู่แล้วสามคือมีลูกเป็นทรัพย์มีเสน่ห์แล้วก็ปัจจัยอื่นๆหลายปัจจัยที่ทำให้เขามาถึงจุดๆนี้มันพูดลำบากนะว่าทำไมถึงเพราะมีปัจจัยอะไร แต่ก็ดีแน่นอนเพราะว่าเขามีอะไรเป็นทรัพย์เราก็พูดไปแล้ว เราพูดแบบนี้นะก็คือแต่เรามาดูไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้คือไม่ค่อยดี คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระหว่างชีวิตราศีตุลที่ว่าคร่าวๆเนี่ยที่ว่าเราพูดคร่าวๆเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตราศีตุลหรือดวงราศีตุลในเดือนที่ผมบอกไม่ใช่เดือนสิก็คือช่วงนี้เลยแหละช่วงนี้คือดวงตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ถามว่าใครที่อยากย้ายงานเอาเรื่องมหภาคหรือจุลภาคเอาเรื่อง เล็กๆก่อนนะ คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นบางคนย้ายงานสมมติว่าแต่ส่วนใหญ่ราศีตุลจะมีความคิดที่แบบว่า ไม่เลยแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะแบบ คิดฝันเก่งนะได้คนที่คิดฝันเก่งมันก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่ผมจะบอกว่าบางทีไอการคิดฝันอะไรบางอย่างมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้เพราะว่าไพ่ของราศีตุลมันได้ The Tower คือการล้มลง แต่การล้มลงคืออันนี้คือมันคือการจบ ของอะไรบางอย่างแล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันคือข้อดีตรงเนี้ยมันคือข้อดีตรงนี้มันคือการพังพินาศหรือการทะเลาะ เบาะแว้งการจบการอะไรต่างๆมันคือการจบ อะไรบางอย่างแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเราทำนายมหาภาคเมื่อกี้จุลภาค มหาภาคคือ เปลี่ยนแปลงกับดี คือเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือดวงทั้งหมดเปลี่ยนแปลงเลยเช่นสมมุติว่า คุณดูการ เปลี่ยนแปลงของอันนี้ผมขออนุญาตพูดนะการเปลี่ยนแปลงของคณะรัฐบาลที่จะส่งผลต่อ ราศีตุลหลายๆคน อาจจะไม่ใช่แค่ราศีตุลแต่ราศีตุลได้ผลส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่ราศีตุลจะอยู่ในอะไรบางอย่างที่ระดับสูงอยู่แล้วเช่นคุณเป็นไฮโซหรือเป็นอะไรบางอย่างที่มีผลจากการเปลี่ยนแปลงของประเทศอันนี้ผมสมมุตินะความจริงก็ไม่ได้สมมุติหรอก แต่สมมุติว่าสมมติรากหญ้าหรือคนอื่นๆเนี่ยที่ว่า มีปัญหาด้วยเนี่ย แต่ราศีตุลอาจจะได้รับผลก่อนหน้าเพราะเขาไม่ได้เป็นระดับแบบอย่างเงี้ยล่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขออนุญาตพูดนะอาจจะมีหลุดคำอะไรไปบ้างแต่ว่าราศีตุล เกิดการเปลี่ยนแปลงล้มล้างอะไรบางอย่าง หรือว่าวันนี้ผมขอพูดคร่าวๆหน่อยนึงไม่กล้าพูดทั้งหมดหรือว่าล้มล้างอะไรบางอย่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงสมมติว่าระบบรัฐบาล อาจจะเปลี่ยน หรือมีการเด้งของใครสักคน แต่ราศีตุลมีแน่นอน ว่าจะได้รับอิทธิพลจากการเด้งตรงนี้ แต่ข้อเสียก็คือคุณเป็นฝ่ายไหนผมพูดแค่นี้แหละ อันนี้ส่งคุณจะได้รับตรงไหนถ้าคุณรู้ตัวทัน หรือคุณเชียร์ใครอะไรยังไงเนี่ยนะ ผมพูดประมาณนี้พอนะไม่กล้าพูดต่อ จริงๆจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมา <laughs> อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง ได้7ดาบ จะบอกว่าไพ่นี้คือไพ่ของการโกง ไพ่ของการลักซ่อนไพ่ของการทำอะไรที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ทำหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ทำก็รอดไป ถ้าไม่ได้ทำก็รอดไปนะคือการลักซ่อนคือแบบว่า ไพ่ใบนี้ถ้าเราพูดตรงๆหยาบๆเลยเขาเรียกว่าที่ผ่านมาทำชั่วไว้แค่ไหนถ้าไม่ได้ทำชั่วเลย คุณดีนะมันหมายถึงคุณอาจจะแบบว่า ใช้ปัญญาอย่างชาญฉลาดในการเอาตัวรอดเนี่ยก็ไพ่ Tower มันบอกว่าการเปลี่ยนแปลงการล้มล้างก็หมายถึงว่ามันจะเช็คบิลคุณทั้งหมดอ่ะและยิ่งยุค9ยุคที่คนจริงใครฟังคลิปยุค9ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะ กลับไปฟังคลิปยุค9เลยบอกว่า ยุค9คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะรวดเร็วหมดเช่นใครทำกรรมกรรมติดจรวดผมใช้คำนี้แหละ กรรมติดจรวดพอคุณทำอะไรบางอย่างอันนี้คือเช็คบินอดีตที่ผ่านมาหมดเช่นสมมติเป็นครม.รมต.ผมไม่รู้นะ แล้วคุณทำอะไรบางอย่าง เนี่ยแหละ ทำอะไรมาคุณรู้เนี่ยอาจจะแบกลักซ่อนอะไรออกไป ลักซ่อนอะไรไปหรือเปล่าหรือบางทีคุณโกงคลังอะไรยังไงหรือว่าจำนำ <laughs> อะไรแล้วแต่นะแต่คุณลองไปดูอะไรได้เลยนะว่า สมมุติเฉยๆนะไม่ได้ทุกคนราศีตุลนะเลยบอกว่า เนี่ยเห็นไหมยักยอกอะไรไปหรือเปล่า แล้วส่วนไพ่ใบนี้คือพอเรื่องมันแดงไพ่ใบนี้พอคือปัจจุบันเอาเท้าเรื่องมันจะแดงช่วงไหน ไพ่ใบนี้คือ ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าราศีตุลนี่คือมันทำนายมหภาคมากกว่านะที่ผมคาดเดานะเพราะว่ามันจะได้รับเป็นส่วนมากเลยอย่างเช่นว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งโกงอาจจะไม่ใช่ราศีตุลโกงก็ได้อย่างเช่นระดับประเทศระดับโลก พอมีใครโกงรับส่วนมาก แต่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนผมใช้คำนี้ พอเข้าใจนะ โกง ทำซ่อนเงื่อน แดงครับใช้คำว่าเรื่องแดงเรื่องแดงเสร็จพอปรากฏมีเรื่องขึ้นมาทะเลาะกันจ้าละวัน ไพ่ใบนี้มันหมายถึงไพ่ของการเนี่ยฝ่ายนู้นก็ไม่ยอมฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมฝ่ายนี้ก็ไม่ยอม คือเอาเปรียบเข้ามามากแล้วไงไพ่ใบเนี้ย ฝ่ายนี้ไม่ยอมฝ่ายนั้นไม่ยอม ทะเลาะกันครับ ไอ้ฝ่ายนู้นก็โยนขี้ไปฝ่ายนี้ก็โยนขี้ ผมจึงบอกว่า มันคือไอ้อย่างนี้มันดวงประเทศดวงโลกเลยนะ ผมก็ไม่อยากทายมากเท่าไหร่นะผมก็เลยบอกว่าคราวนี้เริ่ม ระหองระแหงกันแล้ว มันระดับนี้เลยนะ นี่คือดวงราศีตุลเลยราศีตุลผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือถ้าเราทำนายเรือนโลกมันเกี่ยวกับเรือนอะไรถ้าผมจำได้เนี่ยความจริงผมจะทายต่อได้นะแต่ว่านี่ผมจำไม่ได้ว่าเรือนโลกมันอยู่คือมันมีเรือนตรงนี้เช่นราศีเมษเรือนของ แบบทายดวงโลกมันจะทายตนุหรือความมั่นคงของ เขาเรียกว่าความมั่นคงของโลกส่วนถ้าเป็นราศีพฤษภ ทายความเขาเรียกว่าทายการเงินของโลกตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะการเงินของโลกคือจะเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลกหรือระเบียบระบบอะไรมันต้องทายราศีพฤษภ แต่ว่าเดี๋ยวคุณก็ลองเดี๋ยว ไอ้ราศีเนี่ย ไอ้ราศีตุลนั้นลืมว่าราศีตุลคือทายอะไร ถ้าราศีตุลเป็นราศีที่ เอ๊ะเกลียด แต่ไพ่ใบนี้คือ สุดท้ายจะเป็นยังไงก็คือรับกรรมกันหมด แต่จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือพอทะเลาะกัน มีปัญหากัน หรือไม่ลงรอยกันหรือเรื่องมันแดง จะบอกว่าเตรียมรับกรรมก็คือคราวนี้อาจจะ มีปัญหากันอีกยาวๆก็คือเตรียมรับบทลงโทษเห็นไหมว่า ไพ่เป็นแต่บทลงโทษเนี่ยเขารู้มาก่อนนะว่าจะต้องเจอกับอะไรแต่ถามว่ามันยอมซะที่ไหนมันก็ยังพยายามแย่ไล่ยื้อไปเรื่อยๆมันจนมันเอาขาเนี่ยผูกกับต้นไม้โลกแล้วก็เอาหัวห้อยลงมาก็แสดงว่าเขาไม่ยอมหรอกเขายังยื้อต่อไปแต่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่ายังไง บทสุดท้ายจะเป็นยังไง ราศีตุลเลยบอกว่าที่ทำนายมาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยแต่ถามว่าไพ่นี้คือเขาต้องยอมที่จะมองมุมกลับ ถ้าเปรียบเทียบอันนี้ผมไม่ได้ด่ารัฐบาลอะไรนะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบก็คือ ถ้าเมืองไทยแบบว่ายังเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่มีทางดีได้สมมตินะแต่เราจะต้องมองมุมกลับเฮ้ยได้เวลามองมุมกลับแล้วว่าเราต้องรับฟังเสียงของประชาชนอันนี้ใช้คำนี้นะใช้คำนี้นะไม่ได้มาเข้าข้างนักการเมืองหรือไม่ได้เข้าข้างประชาชนไม่ได้เข้าข้างอะไรนะสมมุติให้ฟังเฉยๆแล้วฟังเสียงของประชาชน ว่ามันเป็นยังไงก็คือมองมุมกลับว่าเราควรจะมองมุมกลับมองถึงเหตุผลจริงๆได้แล้วไพ่นี้คือการนั่งตระหนักรู้ ถ้ามันท้ายเรื่องพวกนี้ซะมากในช่วงนี้ที่ว่าจับราศีตุล ความจริงน่าจะเป็นมหภาคแหละ เพราะไพ่มันฟ้องออกมาแบบนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่ใครเห็นถึงโอกาสมันคือไพ่ของโอกาส ทายว่ามันไม่ดีแต่จริงๆแล้วมันดีนะถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าอะ มันไม่ดี คุณจะทำยังไง เลยบอกว่าไพ่เนี้ยมันคือการมองมุมกลับผมพูดคร่าวๆแล้วนะผมไม่กล้าพูดเต็มๆนะ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมหรือว่าต้องการมา ตัวเลย ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างไลน์ดีธารัช256เป็นช่องทางติดต่อช่องทางหลักไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมได้ไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นไลน์ ID ธารัช256เป็นช่องทางหลักนะครับผมเป็น add friend แล้วส่วน Line OA เป็นลิงก์ก็ทักมาได้ Line OA เป็นลิงก์ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เหมือนกันเป็นลิงก์นะครับผม เป็นลิงก์ก็เป็น ช่องทางสำรอง นะครับผมแต่มารับได้ไม่จำกัดนะแต่ ลิงก์ OA อะ ถ้าเป็นไลน์ช่องทางมันรับได้จำกัดแต่ว่าก็เป็นช่องทางหลักแต่ก็ประมาณนี้ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ผมไม่เหมือนมาดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนผมเต็มที่ผมดิวผมเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone สดๆเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่นะครับผม ใครที่ต้องการมาดูหมอที่ สำนักงานก็มาได้ ผมมีการจบจากสมาคมโหรในประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายเต็มที่ นะครับผมก็ เราก็มีประกาศการจบเป็นโค้ชเป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นโค้ชไม่ใช่โค้ชเถื่อนนะเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายเป็นโค้ชที่มีประกาศการจบจาก มูลที่เซนคาเบียนหรือศาสตร์ NLP แล้วก็มีประกาศการจบจากสมาคมโหราในประเทศไทยในพิธีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายเป็น เขาเรียกว่า ด้านลายมือพี่ซีโงเฮง ใครที่งานมาที่สงานมาได้มี ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ทั้งหมดชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ VIP มาโค้ดกันตัวตัวมาดูหมอกันตัวตัวแบบว่าเห็นตัวมันเป็นเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็จับมือคุยกันนะครับผมก็ที่สำนักงาน นะ ก็ VIP นะครับผม ยาวๆกันไปเลยหรือใครที่งานมาแบบ ธรรมดาราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยลายมือพี่ซี2อย่างเท่านั้น ก็คือ1ชั่วโมงครึ่ง แต่จะน้อยกว่าแบบ VIP ก็คือนี่แค่1ชั่วโมงครึ่งก็คือ VIP ไอ้แบบธรรมดามันจะมีลายมือพี่ซี2อย่างเท่านั้น ก็คือมาได้ที่สำนักงานเหมือนกัน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆส่งไปเรื่อยๆพอกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดแชร์วันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ